สำหรับแนวทางสามตัวมีชุดเดียว
สามตัวมีชุดเดียว
เออใส่แล้ว
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
ครับ สำหรับแนวทางสองตัวนี่ให้ไปกันบนล่างมันบอกครับ
เลขเลขออกต่างจังหวัด บนรางเลย
ครับ
มันยังมันยังไง คนสื่อบนรางนี่แล้วนะ
ครับ
เน้นตัวใดครับพ่อวงกลมตัวใดครับสองตัว
ที่สองตัว
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สี่สาม สี่สอง
เดี๋ยวด้วยค่ะพ่อเดี๋ยวด้วย
ห้าสองศูนย์สอง เอาบนรางรถมันยังไง
ศูนย์สอง
มีอยู่หกคู่
ให้ไปกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ
ก็ก็ อย่ากลับกลับเอาบอกกลับก็หามันออกกลับง่ายแล้วนี่แหละ
ครับ
หาหามันอันออกกลับผัดสิตับแตกเด
อืมมันก็เลยเคยมีจะเค้ยเถื่อดิ
สำหรับแนวทางสามตัวมีชุดเดียว
สามตัวมีชุดเดียว
เออใส่แล้ว
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
ครับ สำหรับแนวทางสองตัวนี่ให้ไปกันบนล่างมันบอกครับ
เลขเลขออกต่างจังหวัด บนรางเลย
ครับ
มันยังมันยังไง คนสื่อบนรางนี่แล้วนะ
ครับ
เน้นตัวใดครับพ่อวงกลมตัวใดครับสองตัว
ที่สองตัว
ครับ
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่งไอ้สี่สาม
ห้าหนึ่งกับสี่สาม
ห้าสอง
ห้าสอง
งาน ครับเนี่ย
เอาพอนี้แล้วพอเนาะ
เอาสามตัวหนึ่งตัว
เอากันแคน
ส่วนตัว
ครับ
โอ้บ่ได้หลายเด้อ
กันแล้วเนี่ย
ห้าหนึ่งสี่สาม
งวดนี้
เออ
ห้าสองสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
หาสอง อ่าเอาต้นนี้ละ
โตกันอย่าตัดทิมเด้อครับเด้อสี่สองสี่หนึ่งศูนย์สองนะครับ
อืมนี่ นี่ละ
กันผ่านนะพอเนาะ
อ่า มีอยู่หกคู่นี่ละ
ครับ
ทางนี้ก็ได้ครับ
เอา อ่ะ
เอาเถอะนะครับพอแล้ว
ขอให้โชคดีนะครับเด้อ
งวดนี้สีแดงๆเนี่ยน้องวงกลมเนี่ย
ก็ให้โชคดี
กลมเลยครับ
เอาซุ่ม
มาแล้วมาแล้วโตนี่บอพอใช่
ครับ
มาแล้วบ่
ตัวนี้ละ
โตนี่แม่น
ตัวใด
เออหนึ่งศูนย์สอง
บอครับ ครับ
ก็มีบนมันบนมันก็มีอยู่ดอกอะไร
อ่ะขอดูหน่อย
พ่อครับขาดอย่างเดียวดับสนิทสิทธิ์ห้ามลงโตไดครับ
เอา เอาอยู่ดีเอาเอาอยู่ดีแต่ว่าลางที่เขาเด้อ
ดับสนิทสิทธิ์ห้ามลง
ครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
อ่าดับ
ล่างดับ
ศูนย์
ล่างดับศูนย์
ดับศูนย์
ไม่เกี่ยวกับบน
บ่เกี่ยวกับบนนี่ลางอย่างเดียว
ล่างดับศูนย์
บนมีบ่พอ
บนบ่เอาบ่บ่เห็น
บนบ่เฮ็ด
มันยุ่งสมอง
ตัวใดก็พ่อล่างนั่น
ศูนย์ตัวเดียวดับ
เลขดับสนิท
ดับ สนิทลางแล้ว
งวดที่แล้วก็คือบอกว่าดับหาบ่มาอีหลี งวดนี้นี่เลขใดพ่อ
ศูนย์ตัวเดียว
ดับศูนย์ครับ
งวดนี้ดับศูนย์ดับสนิทนะคะ
เขาใส่เหมือนคือกันนั่นล่ะ
ฮะ
เนี่ยในอันอันกล้องเขาเอาใส่เหมือนอยู่คือกันนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่ามันเหมือนจับบ่ถือซื่อ
โอ้
พ่อดับตัวนี้แม่นบ่
ๆเออดับศูนย์ดับศูนย์
ดับศูนย์นะครับ
ดับศูนย์ดับแท้แน่นอน นี่ยังก็ดับสนิทสิทธิ์หามลงบอกผู้ใดว่า
ดับสนิท
เอา
เนาะ
ใส่กันครับพ่อเออนิ่งๆครับ
มีตัวใดแน่พ่อบอกเพิ่นนะครับพ่อ
เอา
มันมันลืมเลย
เรื่อง
ล่างดับศูนย์
เออ
ครับพ่อชัยกาฬสินธุ์
ที่ไรดับ
เพิ่นให้เด่น
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
งวดนี้เพิ่นให้เด่นบนล่างหากับสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยค่อยแฮปปี้อาร์ด้วย
หากับสี่
ครับสามตัวมีตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
สองตัวมีอยู่
ยังไม่ได้ซื้อหลายตัว
สี่สอง ห้าสองศูนย์สอง
เออ
ห้าหนึ่ง
ถ่ายจากน้อยด้วยครับช่องบุญธรรม
สี่หนึ่งแล้วก็สี่สาม
สี่สาม
วงกลมนะครับงบน้อยทุนน้อยเด้อในวงกลมนั้นนะครับ ทุกคน จัดไปครับ งวดนี้รับรองครับ กินเบิดโตครับไก่งวดนี้
กินหอดขนนะครับ
อ่ะ
เอามีอะไร
ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับมาฮอดแล้วนะครับ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ตัวเลขของคอนพอใช่นะครับ
เออ
ครับ
อืม
เลขดับเพิ่งก็ให้เด้อครับเลยงวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
หาดับล่างนะครับบ่มาอีดีนะครับ
ครับผม
ดับสนิทสิทธิ์หามลงงวดนี้เพิ่นดับศูนย์
งวดนี้ว่าจังได
รับศูนย์ครับเห็นอยู่
ครับศูนย์
จะได้หามลงอีกนะ
บ่ครับเนี่ยเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม นะ
ดับศูนย์นะครับ
ครับ
ดับศูนย์บอก
เป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
ดับศูนย์ดับศูนย์ดับ
อืม
เป็นแนวทางของคุณพ่อชัยเด้อ
แคปหน้าจอนะ
พ่อ
ครับเด้อ
คะเอฟ
ชัยกาฬสินธุ์
ซี ค่ะ
สำหรับแนวทางเด่น ล่างนะครับห้านะครับ
เด่น บนบนมันระวังอยู่ดิศูนย์สอง
เด่นตัวใดก่อนครับ
เด่นห้าครับ
อ๋อครับ
เอาบนเด่นสี่นะครับ
ที่ ล่างหา
ครับ ฟังจากปากของคุณพ่อชัยเอาเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางสามตัวนะครับแอดมินจะสรุปให้เด้อครับเด้อสามตัวบนไหหางเดียวชุดเดียวนะครับหนึ่งศูนย์สองนะครับหนึ่งศูนย์สองผู้ใดบ่เห็นเอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อ เอาวงกลมสีแดงๆเป็นชุดเน้นนะครับชุดนี้บนล่างมาด้วยกันนะครับจะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่สาม วงกลมสีแดงชุดเน้นนะครับเด้อสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ตัวกันหามตัดถิ่มเด้อครับเด้อสี่สอง สี่หนึ่งกับศูนย์สองนะครับรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเตรียมฉลองปีใหม่น้ำกันเด้อครับเด้อ
ครับดับตัวใดครับบอกอีกไหมครับ
ดับปะครับ
ดับ
ครับเลขดับครับ
ดับศูนย์ดับศูนย์
ถามถามพอใช่
ล่างเนี่ย
ฮะ
ดับศูนย์ล่างตัวเดียว
ดับศูนย์บอกครับ ครับขอบคุณครับผม
ก็ มาที่บ้านนะครับ
เจ้าว่าได้โชคดีมีตังใส่ด้วยโอ้ย
ตั้งปีบอก
ครับเออพี่น้องคอยกำลังเข้ามาเห็น
ทางนี้
เอาพี่น้องแคบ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 
ชัดเจนชัดเจนนะครับพอใช่ให้แล้ว
แคปหน้าจอนะคะเอฟซี
แคบเลยครับแคบเลยแคบ
โชคดีมีโชค
สำหรับวันนี้
เลย
ลาภหายจ่อย
พ่อบอกว่า
อ่าเขากำลังสิเว้าเจ้าก็มาสุด
เลขดับนะคะดับดับล่าง
ครับ
ดับล่างเด้อ
ดับล่างคือ
ศูนย์เนี่ยว่ามา
บอบอบน
ศูนย์เนาะ
แน่ท่อแน่นอนนะคะ
เนี่ยบ่มีศูนย์
ค่ะ ไม่มีศูนย์ค่ะวันที่หนึ่ง
อันนี้ทำตามสูตร
อ่ะขอบคุณ
ธันวาคมหก
ได้ตาม
พ่อชัย
แปด
นี้
กัน
นะคะ
มากครับผมขอบคุณ
กันไหล
งวดนี้กิน
ครับสวัสดีครับ
รับล่าง
กินไก่เบิดตัวเลยเพิ่นว่า
อ่ะพอใช่
กินไก่หมดตัว
F เอฟ ซี บุญธรรมเพิ่นแคปหน้าจอว่าท่านเมื่อกี้เอามาเพิ่นแคปไหมก็นะ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อสามโตหนึ่งศูนย์สองนะครับสองโตจะมีห้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามสี่สองห้าสองและศูนย์สองมีท่อนี้เด้อครับเด้อ
เออ
เลขดับอย่าลืมเด้อ ดับสนิทสิทธิ์ห้ามดง ศูนย์ดับแน่นอนนะครับ
ล่างล่าง
ดับล่างนะคะ
ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนเด้อครับเด้อ
แท้แน่นอนแท้ดับสนิทสีถามลง
บอกว่าบ่เขียนอันนี้นะ
เอาพ่อ รับสนิทสิทธิ์ถามลง
เขียนมาดับล่างนะ